เขานางทอง มีคำกล่าวว่า ในอดีตเป็นเมืองโบราณที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์และโบราณคดี มีประวัติความเป็นมาจากศิลาจารึกหลักที่สาม จารึกนครชุม ในสมัยสมเด็จพระมหาธรรมราชาที่หนึ่ง ลิไท ศิลาจารึกหลักนี้ยังกล่าวถึงการประดิษฐานพระพุทธบาทในเมืองพานบนยอดเขานางทอง ลักษณะทางสถาปัตยกรรมบนเขานางทองมีการวางผังโบราณสถานตามแนวยาว ด้านบนสุดเป็นเจดีย์ใหญ่ทรงดอกบัวตูมหรือพุ่มข้าวบิณฑ์ ก่อด้วยอิฐศิลาแลง ส่วนบนเป็นศิลาแลง ถัดมาเป็นเจดีย์รายเล็กสามองค์ ถัดมาเป็นวิหารสี่ด้าน ท้ายสุดคล้ายที่ตั้งบุษบกเป็นที่ประดิษฐานรอยพระพุทธบาท เขานางทองเป็นเมืองโบราณทางประวัติศาสตร์ในสมัยพญาลิไท ท่านทรงเห็นความสำคัญของเมืองพานจึงสร้างรอยพระพุทธบาทบนยอดเขานางทอง วัฒนธรรมเขานางทองได้เริ่มตั้งเป็นเมืองสุโขทัย อาณาจักรที่ตั้งอยู่ได้นานเกือบ สองพัน ปี ดำเนินชีวิตอยู่ร่วมกันและสร้างวัฒนธรรมไว้มากมายในยุคสุโขทัย ปัจจุบันรอยพระพุทธบาทเก็บรักษาและจัดแสดงที่ห้องศิลปะสุโขทัย อาคารพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร ทั้งนี้สำนักศิลปากรที่หกสุโขทัยกรมศิลปากรกระทรวงวัฒนธรรมได้ถ่ายโอนภารกิจการดูแลบำรุงรักษาโบราณสถานเขานางทองให้แก่เทศบาลตำบลเขาคีริบตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นต้นมา และปัจจุบันได้รับอนุญาตจากกรมศิลปากรให้สามารถจำลองรอยพระพุทธบาทเขานางทองณโบราณสถานเขานางทองแห่งนี้ได้แต่ยังไม่ได้หล่อฐานจริงของรอยพระพุทธบาทซึ่งเป็นแหล่งประวัติศาสตร์และการท่องเที่ยวที่มีคุณค่าของอำเภอพรานกระต่ายสืบเนื่องกันมาหลายยุคสมัย และในการจำลองรอยพระพุทธบาทเขานางทองจะทำให้ชาวอำเภอพรานกระต่ายได้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองเป็นที่สักการะบูชาและยึดเหนี่ยวจิตใจกลับคืนมาเหมือนในอดีตและจะทำให้มีนักท่องเที่ยวและพุทธศาสนิกชนเข้ามาเยี่ยมชมและนมัสการรอยพระบาทข้อมูลอำนวยทองถิ่นจากการสัมภาษณ์วันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เมืองพานคือเป็นหมู่บ้านเรียกอีกอย่างว่าบ้านวังพานเป็นหมู่บ้านติดต่อกับบ้านเขานางทองเลยขุดคลองเจอซากโบราณสถานที่เก่าแก่มากมาย เมืองบางพานคือเมืองร้างสันนิษฐานว่าอยู่แถวเขตหมู่บ้านวังพานกับหมู่บ้านเขานางทองจนปัจจุบันไม่มีเมืองบางพานอยู่แล้วแต่ขุดพบหลักฐานว่าเป็นเมืองพานจากหลักฐานที่ได้มีการกล่าวถึงเมืองที่สำคัญสำคัญ ตามหลักศิลาจารึกมีด้วยกันสองเมือง คือเมืองบางพานและเมืองพาน ซึ่งจากการสำรวจมาพบว่าเมืองบางพานเป็นเมืองสำคัญทางประวัติศาสตร์และโบราณคดีเมืองหนึ่งที่น่าศึกษาอยู่ในเขตอำเภอพรานกระต่ายเป็นเมืองที่สำคัญและเก่าแก่ตั้งแต่สมัยกรุงสุโขทัยเป็นราชธานีหรือก่อนหน้านั้น หลักฐานจารึกนครชุมซึ่งจารึกเมื่อปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อย ในสมัยพระมหาธรรมราชาลิไทยจารึกไว้ว่า พิมพ์เอารอยตีนอันหนึ่งประดิษฐานไว้ในเมืองบางพาน เหนือจอมเขานางทอง ซึ่งหมายถึงการนำรอยพระพุทธบาทจำลองมาประดิษฐานไว้ที่เขานางทองเมืองบางพานแสดงว่าเมืองบางพานเคยเจริญรุ่งเรืองมาตั้งแต่สมัยสุโขทัย จากจารึกฐานพระอิศวรซึ่งจารึกในปีพุทธศักราช สองพันห้าสิบสาม ได้กล่าวถึงเมืองบางพานไว้ว่า ถนนถลาอันตรธานไปถึงบางพานอันหนึ่งท่อปูพระยาร่วงทำเอาน้ำไปถึงบางพานนั้นก็ถมหายสิ้น แสดงถึงเมืองบางพานจะเริญขนาดมีถนนพระร่วงตัดผ่านและมีการขุดท่อทองแดงเอาน้ำจากเมืองกำแพงเพชรไปเลี้ยงเมืองบางพานมาเกือบเจ็ดร้อยปี แสดงถึงวิทยาการอันก้าวหน้ามากกว่าทุกๆเมืองเท่าที่มีหลักฐาน พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงบันทึกถึงเมืองบางพานในหนังสือเที่ยวเมืองพระร่วงว่าเมืองบางพานต้องถูกทิ้งร้างไปเพราะแม่น้ำเขินไปไม่มีน้ำพอกินทำให้ต้องย้ายเมืองและทิ้งเมืองบางพานให้ร้างไปเป็นเมืองที่ตั้งอยู่ท่ามกลางที่ราบลุ่มซึ่งเพาะปลูกได้ดีเคยเป็นที่ประดิษฐานรอยพระพุทธบาทที่พญาลิไทนำมาประดิษฐานไว้ อำเภอพรานกระต่ายยังมีวัดที่เก่าแก่และทรงคุณค่าทางประวัติศาสตร์วัฒนธรรมและโบราณคดีจำนวนมากอาทิวัดไตรภูมิตำบลถ้ำกระต่ายทองวัดอินทารามตำบลท่าไม้ วัดกุติการามตำบลพรานกระต่าย อำเภอพรานกระต่ายเป็นอำเภอที่เก่าแก่และมีประชาชนที่อยู่มาตั้งแต่สมัยโบราณมีภาษาวัฒนธรรมและเอกลักษณ์เป็นของตนเองนับว่าเป็นอำเภอที่ทรงคุณค่าที่น่าศึกษาที่สุดอำเภอหนึ่งในจังหวัดกำแพงเพชร ข้อมูลสันติอภัยราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ตำนานเกี่ยวกับเขานางทองนั้นกล่าวว่า นางทองเป็นผู้หญิงสาวชาวบ้านเมืองพานที่สวยงามมากต่อมาถูกพญานาคกลืนเข้าไปในท้องพระร่วงเจ้าผู้ครองนครเมืองพานได้พบเห็นจึงได้เข้าช่วยโดยใช้อิทธิฤทธิ์ของตนล้วงนางทองออกมาจากคอของพญานาค เนื่องจากนางทองเป็นคนที่มีสิริโฉมงดงามจึงเป็นที่สบพระทัยของพระร่วง ต่อมานางทองจึงได้อภิเษกเป็นพระมเหสีและยังได้นางคำหญิงชาวบ้านอีกคนหนึ่งเป็นพระสนมเอกอีกองค์หนึ่งด้วย อยู่มาวันหนึ่งพระร่วงได้เสด็จไปเที่ยวในกรุงสุโขทัยหลังจากพระร่วงเสด็จไปพระมเหสีทองได้ไปซักผ้าอ้อมที่สระน้ำซึ่งพระร่วงได้สร้างพระตำหนักแพหน้าพระราชวังในคลองใหญ่ไว้เป็นที่พักผ่อนพระอิริยาบถและซักผ้า ในวันนั้นขณะที่ซักผ้าอ้อมเสร็จและจะนำไปตากบริเวณที่ตากผ้าอ้อมนั้นไม่มีต้นไม้ขึ้นเลยจะโล่งเตียนไปหมดเพราะพระร่วงสาบไว้สำหรับตากผ้าอ้อมระหว่างที่ตากผ้าอ้อมพระมเหสีทองก็กลัวว่าผ้าอ้อมจะไม่แห้งจึงทรงอุทานขึ้นเป็นทำนองบทเพลงเก่าว่า ตะวันเอ๋ยอย่ารีบจร นกเอ๋ยอย่ารีบนอน หักไม้ค้ำตะวันไว้ก่อน กลัวผ้าอ้อมจะไม่แห้ง ผลปรากฏว่าตะวันหรือดวงอาทิตย์ไม่ยอมเคลื่อน จนกระทั่งผ้าอ้อมแห้ง จึงได้โคจรต่อไปที่คลองใหญ่หน้าพระราชวังแห่งนั้น พระร่วงได้เลี้ยงจระเข้ไว้ด้วย แล้วพอดีจระเข้ตัวนั้นเกิดหิวขึ้นมาจึงคาบพระมเหสีทองไปเพื่อเอาไปกินแต่ขณะนั้นเป็นเวลาที่พระร่วงกลับจากสุโขทัยพอดีพอกลับมาพระร่วงไม่เห็นนางทองจึงถามพวกนกพวกกวางสมัยนั้นเชื่อกันว่าสัตว์ทุกตัวพูดได้ ว่าพระมเหสีทองหายไปไหนพวกสัตว์ต่างๆก็บอกว่าพระมเหสีทองได้ถูกจระเข้ฆ่าไปแล้วพระร่วงได้ยินดังนั้นก็รีบตามไปทันที พระร่วงเดินทางไปทางไหนต้องการให้เป็นทางเดินก็ปรากฏเป็นทางเดินทางเกวียนตลอดทางพระร่วงได้เดินทางผ่านนาป่าแดงคลองวัวและได้ขอน้ำกินแถวแถวหมู่บ้านหมู่บ้านนาป่าแดงปัจจุบัน พระร่วงพูดว่า ข้าหิวน้ำจังเลยขอน้ำกินหน่อยได้ไหม คนในหมู่บ้านไม่ให้กินจึงพูดว่าน้ำข้าไม่มี พระร่วงเป็นคนที่วาจาศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้ว พระร่วงจึงพูดว่าเอออย่างนั้นพวกมึงก็ไม่ต้องมีน้ำกินตลอดไป จนป่านนี้นาป่าแดงจึงไม่ค่อยมีน้ำกินน้ำใช้กัน พระร่วงได้ตามจระเข้ที่คาบพระมเหสีทองทันที่คลองทองแดงใกล้ๆศาลากลางจังหวัดในปัจจุบันพอเจอกันก็สายเสียแล้วจระเข้ได้กินพระมเหสีทองไปแล้วพระร่วงจึงสาปจระเข้ให้เป็นหินอยู่ตรงนั้นมาถึงทุกวันนี้พระร่วงเสด็จกลับเข้าวังด้วยความสลดใจและไม่อาจลืมความรักความอาลัยในตัวพระมเหสีทองได้จึงอพยพราษฎรลงไปทางใต้เพื่อไปตั้งเมืองใหม่ขึ้นที่เมืองสังขบุรีแขวงเมืองอยุธยา เมืองพานจึงกลายเป็นเมืองร้างในยุคหนึ่ง ในปัจจุบันนี้มีราษฎรจากอำเภอพรานกระต่ายมาตั้งถิ่นฐานกันอยู่หลายสิบหลังคาเรือน เขานางทองเป็นเขาที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ของเมืองบางพานและเป็นที่ประดิษฐานรอยพระพุทธบาทที่สันนิษฐานกันว่าพระมหาธรรมราชาที่หนึ่งพระยาลิไททรงสร้างไว้บนยอดเขาตามหลักฐานในหลักศิลาจารึกหลักที่สามศิลาจารึกนครชุมด้านที่สองบรรทัดที่ห้าสิบสองถึงห้าสิบเจ็ด ปรากฏข้อความดังต่อไปนี้ พระยาธรรมิกราชให้ไปพิมพ์เอารอยตีนพระเป็นเจ๋งเถิงสิงหน อันเหยียบเหนือจอมเขาสุมนกูฏบรรพตประมาณเท่าใด เอามาพิมพ์ไว้ จึงคนทั้งหลายแท้ อันหนึ่งประดิษฐานไว้ในเมืองศรีสัชนาเหนือจอมเขา อันหนึ่งประดิษฐานไว้ในเมืองสุโขทัย เหนือเขาสุมนกูฏบรรพตอันหนึ่งประดิษฐานไว้ในเมืองบางพานเหนือจอมเขานางทอง บนเขานางทองจึงมีการวางผังโบราณสถานตามแนวยาว มีบันไดขึ้นทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ด้านบนสุดเป็นเจดีย์ใหญ่ทรงดอกบัวตูมหรือพุ่มข้าวบิณฑ์ ฐานเจดีย์กว้าง สิบสอง เมตร ก่อด้วยอิฐศิลาแลง ส่วนบนเป็นศิลาแลง ถัดมาเป็นเจดีย์รายเล็กสามองค์ กว้างสองเมตร เท่ากันทุกองค์ ถัดมาเป็นวิหารสี่ตอน ตอนแรกยาว สิบสาม เมตร กว้าง หก เมตร ตอนที่สองกว้าง สิบ เมตร ยาว ยี่สิบเอ็ด เมตร ปัจจุบันโบราณสถานเหล่านี้ทรุดโทรมมาก แทบจะดูไม่ออกว่าเป็นอะไร ส่วนด้านท้ายสุดคล้ายที่ตั้งบุษบก เป็นที่ประดิษฐานรอยพระพุทธบาท ปัจจุบันเก็บรักษาไว้ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติกรุงเทพ เมื่อไม่นานมานี้บริเวณคลองวังพานอยู่ใกล้กับวัดพานทองสิริมงคล ได้มีการขุดลอกคลองโดยเครื่องจักรกลของทางราชการ ได้ขุดพบพระ เครื่องปั้นดินเผา เศษกระเบื้อง ตลอดจนเครื่องใช้ไม้สอย ภายในครัวเรือนของชาวเมืองโบราณเป็นจำนวนมาก ที่สำคัญได้พบเสาไม้ตะเคียน ซึ่งสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นศาลาที่ประทับของเจ้าผู้ครองนครในอดีต เป็นหลักฐานที่สำคัญอีกชิ้นหนึ่งของเมืองพานเขานางทอง เขานางทองในปัจจุบันกำลังจะได้รับการบูรณะจากหน่วยงานของทางราชการให้เป็นแหล่งประวัติศาสตร์และการท่องเที่ยว ข้อมูล วี สปอร์ต กำแพงเพชร สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สถาปัตยกรรมเขานางทอง อดีตมีพระเจดีย์แบบนี้มียอดเป็นรูปดอกบัวตูมหรือเรียกกันว่าทรงพุ่มข้าวบิณฑ์ ตั้งอยู่เหนือเรือนธาตุสี่เหลี่ยมย่อไม้ยี่สิบที่เรือนธาตุลางองค์มีการจัดซุ้มพระพุทธรูปยืนทั้งสี่ทิศนักโบราณคดีและนักประวัติศาสตร์ศิลปะพากันยกย่องว่าพระเจดีย์ทรงบัวตูมเป็นสถาปัตยกรรมแบบสุโขทัยแท้ที่ศิลปินสุโขทัยคิดแบบอย่างของตนขึ้นพระเจดีย์แบบนี้นิยมสร้างไว้ตามเมืองต่างๆในสมัยสุโขทัยเท่านั้นไม่มีการสร้างต่อมาในสมัยกรุงศรีอยุธยาเลย ศิลาแลงกรุงสุโขทัยราชธานีของคนไทยเมื่อประมาณเจ็ดร้อยปีมาแล้วโบราณสถานที่พบเห็นในอุทยานประวัติศาสตร์แห่งชาติในจังหวัดสุโขทัยทั้งสองแห่งคืออุทยานประวัติศาสตร์แห่งชาติรามคำแหงสุโขทัยและอุทยานประวัติศาสตร์แห่งชาติศรีสัชนาลัยต่างก่อสร้างด้วยศิลาแลงก้อนศิลาแลงมีลักษณะคล้ายหินลูกรังที่ถูกหลอมขึ้นรูปสีแดงน้ำตาลปนดำเมื่อนำไปทำเป็นเสาจะทำเป็นรูปทรงกระบอกเมื่อทำเป็นส่วนต่างๆของอาคารมักทำเป็นรูปสี่เหลี่ยมขนาดต่างกันปัจจุบันพบทั่วไปตามโบราณสถานทุกแห่งที่สร้างในสมัยสุโขทัย จำนวนก้อนศิลาแลงที่พบมีจำนวนมากมายมหาศาลแต่เป็นที่น่าสังเกตและเป็นที่สงสัยกันมานานคือไม่ทราบแน่ชัดว่าแหล่งวัตถุดิบที่ใช้ทำศิลาแลงเพื่อการสร้างกรุงสุโขทัยนำมาจากที่ใด เจดีย์รายเล็กสามองค์กว้างสองเมตรเท่ากันทุกองค์ เจดีย์รายคือเจดีย์ที่มีขนาดเล็กสร้างเรียงรายรอบๆบริเวณเจดีย์ประธานโดยอยู่ถัดออกมาจากเจดีย์ประธานเจดีย์ประจำมุมและเจดีย์ประจำทิศ คำว่าเจดีย์รายเป็นศัพท์เรียกระบุตำแหน่งไม่ได้หมายถึงรูปแบบ วิหารสี่ตอน วิหารสุโขทัย อาณาจักรสุโขทัย นิยมสร้างวิหารที่มีขนาดใหญ่กว่าโบสถ์เพื่อใช้เป็นที่ประกอบพิธีอุปสมบท ประกอบสังฆกรรมของพระสงฆ์ ประดิษฐานพระพุทธรูปและใช้เป็นที่ประชุมเพื่อฟังธรรมของประชาชน วิหารมีแผนผังเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า วัสดุที่ใช้ในการสร้างวิหารได้แก่ ศิลาแลง อิฐ ไม้ บ่อน้ำ หมายถึงบ่อน้ำสำหรับดื่มกินหรือใช้ และเนื่องจากน้ำมีความสำคัญต่อชีวิต ซึ่งมีวิธีปฏิบัติในการขุดการสร้างการใช้การรักษาตลอดจนพิธีกรรมตามความเชื่อของแต่ละท้องถิ่นอีกด้วย โดยทั่วไปในเอกสารโบราณ พบว่ามีการเรียกน้ำบ่อว่าน้ำสร้างและน้ำบ่อสร้างอีกด้วย แหล่งน้ำที่ขุดสร้างขึ้นเพื่อนำมาบริโภคใช้สอยเป็นของควบคู่กับวิถีชีวิตของมนุษย์มาแต่โบราณกาล ความผูกพันผนวกกับพื้นฐานทางวัฒนธรรม มักก่อให้เกิดเทคนิควิธีพิธีกรรมตามความเชื่อติดตามมา ในพระราชนิพนธ์เที่ยวเมืองพระร่วงของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่หกได้ทรงมีพระราชาธิบายเกี่ยวกับเขานางทองไว้ดังนี้ ยอดเขานี้มีกองแลงอยู่กองหนึ่ง ซึ่งอาจเป็นพระเจดีย์ได้ตั้งอยู่บนเนินหนึ่ง อีกเนินหนึ่งมีอะไรคล้ายบุษบกอยู่บนนั้น ที่ระหว่างเนินทั้งสองนี้มีแผ่นศิลาสลักเป็นรอยพระพุทธบาทไว้แผ่นหนึ่ง นอกจากลายก้นหอยที่นิ้วกับจักรใหญ่อยู่ตรงฝ่าพระบาท มีลายต่างๆแบ่งเป็นห้องดูเป็นทำนองจีน มีอะไรคล้ายๆกับเก๋งจีนอยู่ในนั้นหลายห้อง ทางริมแผ่นศิลาข้างซ้ายพระบาท แต่นอกรอยพระบาทออกมามีตัวอักษรขอมจารึกอยู่แต่ศิลากะเทาะออกเสียมากอ่านไม่ได้ความพระบาทนี้เหลือที่จะกำหนดอายุได้อาจเป็นของเก่าครั้งพระร่วง รอยพระพุทธบาทเขานางทอง ปัจจุบันจัดแสดงอยู่ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครกรุงเทพมหานครเป็นศิลปะสมัยสุโขทัยพุทธศตวรรษที่ยี่สิบแกะสลักจากหินชนวนมีขนาดยาว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองจุดห้า เซนติเมตรกว้าง หนึ่งร้อยสิบสี่ เซนติเมตรรอยพระพุทธบาทมีรูปมงคลร้อยแปดอยู่ในช่องตารางรูปสี่เหลี่ยมตรงกลางมีลายธรรมจักรปลายนิ้วพระบาทสลักเป็นลายนิ้ว ที่ด้านข้างสลักลายเทวดาขนาดใหญ่กรอบรอบขอบนอกเป็นลายบัว สภาพขอบโดยรอบกะเทาะขอบและมุมหักบิ่น ข้อมูล สำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชร สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เขานางทอง สืบค้น สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รวบรวมและจัดทำข้อมูลโดยกาญจนาจันสิงห์